สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้ตอนแลงๆ นะครับ มื้อนี้นาวินสิพาพี่พาน้องมานอนนา ก่อนอื่นก็ต้องใส่กางเกงวอร์มแล้วก็เสื้อแขนยาว เพราะว่าอากาศเย็นอากาศหนาว พี่น้องก็ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อครับผม ก่อนอื่นก็ได้หัวหม้อแบตใส่หัว ใต้หน้าใต้หลัง ต้องเตรียมผ้าห่มเด้พี่น้อง มันหนาว ก่อนอื่นก็ออกประตูเฮือนสิเมือนอนนานะครับ มื้อนี้ฮอดนานะไวเหมือนโกหกนะครับ มาฮอดนาแล้วพี่น้อง หมอกูหมอปิ่งว่าได้หยังกินน้อ ว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ย ได้มาม่านี่ล่ะลูกเอ้ย ก็เลยว่า นี่เปิดประตูเถียงขึ้นมานะครับพุ้นนะ เบิ่งบรรยากาศวังเวงน่ากลัว แต่ว่าก็เฮ็ดให้บ่น่ากลัว เต้นดองแดงดองแดงนะครับ ก่อนเปิดไฟ เถียงบักหลามีโซลาร์เซลล์เด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อนะครับผม ก่อนอื่นก็แง้งหน้าแง้งหลัง โอ้ย แม่จ๋าสิบ่มาหาบ่น้อ มื้อแลงคือเป็นตาวังเวงแท้ ก็เลยว่า บอกเลขแหน่เด้อแม่เด้อ ก็เลยว่า <laughs> นี่เตรียมที่นอนลงมาปูนะครับ ขี้ฝุ่นก็สิหลายแหน่จักหน่อยเด้อ บักหลาบ่ได้กวาด เพราะว่ายามมื้อแลงมันคะลำ เพิ่นบ่ให้กวาดเฮือนกวาดซาน เพิ่นว่ากวาดเงินกวาดคำออกจากเฮือนจากซานนะครับผม ก็ไหว้พระอยู่หั่นล่ะ แขวนอยู่หั่นล่ะพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศรอบเถียงพี่น้อง วังเวงแท้เด้ มืด อาจสิมีอิหยังโผล่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับผม ก็นี่ก็แก้กางเกงขายาวออกซะก่อน สิลงไปเกือข้าวบักอบกับบักปิ้งกับน้องเหมียวนะครับ สาวเสือกับสาวแต้ม สาวเสือกับสาวแต้ม แล้วก็อันสาวลางกับเฒ่าโบราณนะครับ ก่อนอื่นกับพี่กินพี่เด้อ เสือบ่อยู่เด้อพี่น้อง หมอเสือไปหาสาว บ่ทันได้มาอยู่ครับผม ก็อยู่แต่อันสาวแต้ม แล้วก็น้องอบกับน้องโบราณนะครับผม <coughs> น้องอบกับน้องปิ้ง พี่น้อง ผมเว้าผิดนะครับผม พี่สาวลาง อันนี้สาวลางกับเฒ่าโบราณเด้อพี่น้องเด้อ กินจนอันตันอยู่ ว่ามันคนเลี้ยงเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดี ยามมื้อแลงลมปอยๆ เย็นๆ สาวๆ ก่อนก็ต้องมาปิดกลางค่ำกลางคืน เป็นตาย้านพี่น้อง เผื่อมีคนแขกไปไทยมากลางค่ำกลางคืนย้านพี่น้อง กะมาก่อนสินอนกะไหว้พระระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาเฮา คุณครูบาอาจารย์นะครับ ก่อนสินอนนะครับ อะระหังสัมมาเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ปลอดภัย ปราศจากอันตรายกู้สิ่งกู้ประการ ครอบครัวลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ก็เลยว่าก่อนก็ปิดไฟอารีสวัสดิ์ ไวเหมือนโกหกพี่น้องครับ ปานนี้ก็ตื่นแล้วเด้พี่น้อง แจ้งแล้วเด้ เป็นเวลา 6 โมง 38 แล้วเด้ ยามมื้อเช้านี่ครับ ก็พับผ้าห่ม ตื่นขึ้นต้องพับเด้อ คันบ่พับสิว่าแม่นน้องงัว ก็เปิดสังกะสีอันรับลมหน้าต่างเถียงไว้พี่น้องครับ เปิดแบบเปิดประทุนเลยครับผม เปิดขึ้นนะครับผม กะพระอาทิตย์แสงแดดเข้ามาก็สดชื่น ก็อุ้มบักปิ้งครับผม เอ้ย ก่อนอื่นกับพุ้นนะ ได้หยังกินน้อ ได้หยังกินน้อ เพิ่นโสกันพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ย ข้าวปลายคือเก่าล่ะลูกเอ้ย ก็เลยว่าเป็ดไก่เพิ่นโสกัน ก่อนอื่นก็พาพี่พาน้องชมท่งนะครับผม กะนี่นะครับ ดอกบักม่วงงามงามกับพี่น้อง คลิปนี้บักหลามาเฮ็ดคอนเทนต์ซาเล้งนะครับ นอนนาหนึ่งคืนนะครับ มีความสุขหลาย บัดนี้ก็เตรียมข้าวมาให้สมุนเด้ บัดนี้ได้ข้าวปลายพี่น้องพุ้นนะ เบ้ย เบิ่งเพิ่นแย่งกันกิน เทิงเป็ด เทิงไก่ เทิงหมู เทิงหมา เทิงแมวนะครับ วนกันนะครับผม พี่น้อง ลายต่อไปสิเป็นให้ข้าวกับหมออบกับหมอปิ้งเด้ เร็วๆ แหน่ เร็วๆ แหน่ ไส้ติ่งสิแตกแล้ว ก็เลยว่า เพิ่นว่า โอ้ย พ่อก็สิให้กินเดี๋ยวนี้ล่ะ ก็เลยว่านะพี่น้อง นี่มาตักให้เพิ่นกินกันเลยนะครับ นี่ ก่อนอื่นก็ให้เพิ่นกินก่อนนะครับผม เฒ่าอบกับเฒ่าปิ้ง แล้วก็น้องเหมียว แล้วก็เฒ่าโบราณกับสาวลางกินพี่น้อง ได้ให้กินบ่หลายเด้อ ก่อนอื่นก็สตาร์ทเครื่อง ได้น้ำมาให้เป็ดกินยามกลางเว็นก่อนพี่น้อง เพิ่นสิบ่มีน้ำกินนะครับ น้ำบาดาลเด้อพี่น้องเด้อ บักหล่าเจาะใส่ประมาณเจาะ 4 นิ้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ส่วยหน้าเป่งน้ำให้เป็ดพร้อมพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ อัดหัวไว้ ก่อนอื่นก็รอ EP ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็มีความสุข แล้วกราบลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ มีความสุขหลาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ